วันนี้พบกับล้อบาบัตแท้ ขอบ 19 2 ชิ้น มาทำขอบ ตรงนี้ โชว์ แก้ไขขอบตรงนี้ แล้วจะมาทำเป็นสีเงาเงาเงินเงินเดี๋ยวมาชมว่าเป็นยังไง ครับมาชมกับล้อมาเช้า เราได้ปัดเงาไป ล้อปัดเงานะเขาจะ เงาเงาแบบนี้นะขอบ เนี่ยสะท้อน แต่คันนี้ลูกค้าแจ้งว่าไม่ค่อยมีเวลาก็เลยไม่ได้ทำข้างหน้าให้นะ อันนี้มาทำขอบอย่างเดียว เดี๋ยววันหลังมีมาซ้ำนะ แล้วก็ตัวนี้เราก็ยิงทรายน้ำให้ใหม่ทีแรกก็เป็นสีมาทั้งอัน เนี่ยดูความคมแล้วก่อนเนี่ย ยิงจนเห็นตัวหนังสือเลยนะใสๆ ล้อหลัง ล้อหลังก็ประมาณนี้นะ ถ้าใครสนใจงานแบบนี้ก็ทักมาได้นะ ซ่อมแม็กราคาแพงนะครับความเนียนขึ้นอยู่กับราคา ล้อแท้2 ชิ้น บ๊ายบาย